ก็บรรยากาศตอนเย็นครับผมก็สวัสดี ลูกค้าครับผมสวัสดี FC จากเจ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ วันนี้พามาชม รถไถติดคีบครับคันนี้ ก็ คีบเป็นคีบไม้ครับคีบไม้ ปั๊มเปิมผ่านหมดครับปั๊มแรง รถแทบจะไม่ต้องเร่งครับ ปกติทุกอย่าง ถ้าใครสนใจก็ มา ดูได้ที่ร้านครับ เครื่องนิ่มกิ๊บครับไม่ต้องเร่งนะครับ โลปั๊มแรงมากครับ ก็ เปิดราคาที่ 125,000 บาทครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรสอบถามไปที่ 0611088533 ครับ หรือ087 0824587176 ครับผม ก็ ขอบคุณ ลูกค้าขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมขอบคุณครับ